เร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทางซ้ายมือมีป้ายสัญลักษณ์ทางโค้งแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่สองคัน รถมอเตอร์ไซค์ก็จะมีการแซงออกมานะคะ ทางด้านขวามือมีรถตามหลังมา ก็ใช้ความเร็วค่ะ เราจะยังอยู่ใน เลนทางซ้ายมืออยู่นะคะ อีกหนึ่งกิโลเมตรจะถึง วังทองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลักถนนสาย สิบสอง นะคะ ข้างหน้าจะมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัวของรถบรรทุก แล้วก็ปั๊มค่ะ อาจจะมีรถออกมาก็ค่อยๆชะลอลงหน่อยค่ะ แล้วก็ทางข้างหน้าจะมีทางยูเทิร์นออกด้วยนะคะ เราทีนี้เราจะแซงรถบรรทุกเราจะต้องอาตีไฟให้สัญญาณทางด้านขวามือนะคะ แต่ว่า รถกำลังว่างค่ะ เราจะแซงลงไปนะคะ เราก็จะเร่งความเร็วนิดนึงนะคะ ข้างหน้าเดี๋ยวเราแซงรถบรรทุก
อ่าถ้ามองไม่เห็นคนขับบีบ
ค่ะ
เพื่อให้เขาเห็นเรา
ค่ะ เราให้สัญญาณที่จะเข้าทางเลนซ้ายนะคะ
เต็มหมูเต็มยังเต็มหน้ายัง
ค่ะ อ่าข้างหลัง เต็มแล้วค่ะ
อ่า
อ่าเต็มแล้วเราก็เข้าเข้าตีเข้ามานะคะ
เอาตัวใดตัวหนึ่งป้ายตัวใดตัวหนึ่ง
อ่าป้าย จะเป็นทางตรงนะคะ ไปเขาค้อแล้วก็ทางขวามือจะไปพิจิตรนะคะตอนนี้เรา
เออ เออ ตัวใด อืม
อยู่อีกเจ็ดสิบหกกิโลถึงหล่มสักนะคะ อยู่ที่ทางหลวงหมายเลขสิบสองแล้วก็จะเห็นป้ายทาง
อืม อืม
ป้ายสีเหลืองแสดงทางโค้งนะคะ
อืมเอออันนี้ต้องแก้ตัวนี้ เว้นห่างหนึ่งจุดห้าเมตร
อ่า เดี๋ยวเราจะเว้นห่างนิดนึง แต่ทางขวามือเรามีรถบรรทุกมา เราก็ชะลอนิดนึงค่ะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มีแสงซาเล้งนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดเป้าหมายอยู่ที่ปั๊มพีทีนะคะเราให้สัญญาณเลี้ยว
อืม อืม
โอ้แต่ทองเพตี
ซ้ายนะคะ
ขึ้น
แล้วดูรถทางหลังนะคะ มีรถมอเตอร์ไซค์เราให้สัญญาณแล้วเราก็เริ่มชิดค่ะ เขาจะได้แซงไปทางขวานะคะ จังหวะโล่งแล้วเราก็จะได้เลี้ยวนะคะ อ่าค่ะ ค่อยๆชะลอค่ะ แล้วก็เลี้ยวลงไป เดี๋ยวเราจะจอดทางด้าน เอ่อ นะคะ หาที่จอดก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้เดี๋ยว ถอยหลังเข้าจอดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ใน เกียร์ถอยหลังนะคะ ตั้งให้ตรงก่อน
แต่ละวันนะ
โอเคค่ะ ค่อยๆถอยไปนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเลื่อนไปที่ ดึงเบรกมือก่อน แล้วก็เลื่อนไปที่จุด พี นะคะ
โอเค